ขอออกมา
ยกมาที่ทางฝั่งซ้ายของทางมหายันเบอร์เจ็ดเลี้ยงขึ้นมาก็ บอลมัน ทะลักแต่ว่ายังได้ลูกทุ่มครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดอยู่ที่บอลทุ่มมาให้หมายเลขสิบตรงกลางสนามแล้วได้ล็อกจับตัวแล้วใส่
บอลหลุดไปถึงสแตน
เป็นลูกเตะจากประตูของทางฝั่งโรงเรียนประชารัฐครับยกยาวขึ้นมาจังหวะนี้ให้สามสิบเจ็ดแต่ว่าสกัดออกไปได้ของมหายันแล้วเก็บบอลไม่ได้ให้มาตรงกลางกับเพื่อนหมายเลขสิบหมายเลขสิบดึงจังหวะนี้แล้วก็ให้ถ่ายกลับมาฝั่งขวาฝั่งขวาตัดมาข้างในตัดข้างในเลาะขึ้นมาเบอร์แปดเบอร์แปดยังเก็บบอลเล่นไม่ได้แต่ว่ามันทำเกมลุกไม่ได้ครับถ่ายคืนมาที่แดนหลังให้กับสี่
ยก
สี่มองเพื่อนจ่ายขนานสนามข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเป็นเก็บบอลของเบอร์แปดจ่ายขึ้นมาตรงกลางครับ มันบอลมันขึ้นไม่ได้ครับเพราะว่าประชารัฐก็ตามบีบอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมหายันก็ต้องการให้ประชารัฐบีบสูงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มาดูเบอร์แปดก็
อ้าวเป็นไงตรงนี้
ไม่ได้ตรงนี้ตัดได้ของประชารัฐครับสิบสี่อยู่ที่บอลให้มาจังหวะนี้ จะถึงไหมเบอร์สี่ถึงถึงก่อน ก็
ทัดออกไป
เป็น เป็นเกมของฝั่งมหายันครับยังเก็บบอลไว้ ก็เกมก็ ยังไม่เร่งกันสักเท่าไหร่ครับ
โอ้
แล้วกรรมการให้ครับ เรียกกำแพงครับ
เข้ามาเช็คระยะดู
ก็
กำแพงสามคน
วางแผนกับนักกีฬาแล้วครับทางผู้ฝึกสอนของโรงเรียนประชารัฐครับ วันนี้ก็จะเล่นกันอย่างไรครับสามารถทั้งสูตรหรือจะยิงโดยตรงครับมาดูครับ
เขาจะปั่นโค้งๆหรือไม่
ผู้ตัดสินถอย สัญญาณมา จดจด จ้องจ้องย่องย่อง
เฮ้ยศูนย์
มาจังหวะนี้เล่นสูตร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้ว
โดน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 
ทีมประชารัฐพัฒนาการตามตีเสมอด้วยผู้เล่นหมายเลข หมายเลข หมายเลข
ครับเอาแล้วครับ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาไงเฮ้ยเฮ้ยยังได้อยู่
มาดูจะออกทางไหนแล้วก็เป็นเกมลูกของมหายันแต่ว่าประชารัฐแกะขึ้นมาได้แล้วไปเกมสวนอีกทีของมหายัน มหายันเบอร์สิบเอ็ดลากมาที่มุมธง
เย้ จะบอกว่าบอล
ไม่ฟ้าครับที่บอลที่บอลลูกนี้แม่นทีเดียว แล้วแต่ว่าเป็นบอลทุ่มที่ระยะอันตรายของ
เบอร์สิบสี่แล้วครับเบอร์สิบสี่
มหายันมหายันแต่ว่าสี่นี่
เชียร์
เคลียร์ขึ้นมาบางบอลโดยสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดยกไปให้เพื่อนไม่ได้เบอร์แปดเอา
โอ้ย
อยู่ตรงกลาง
จังไม่ฟาว
แล้วกรรมการบอกไม่ฟาวแต่เป็นบอลทะลักของมาตัดขึ้นมาสามสิบของมหายันเก็บไม่ได้บอลอยู่ตรงกลาง
ไปกันต่อครับ มายันเอาไง
ถ่ายกลับมาให้เพื่อนที่เบอร์แปดเบอร์แปดคืนไปที่ตรงกลางตรงกลางมาที่ฝั่งขวาของมหายัน มหายันยังเล่นกันอยู่ครับเจาะไม่ได้ก็เล่นแต่ว่าลูกนี้ตะวัดขึ้นมา
เฮ้ย ไม่
เกือบถึง
เข้ามือประตู
เกือบถึงหัวเบอร์สามสิบมาแต่ว่าผู้รักษาประตูแน่นอนจริง
โอ้เบอร์สามสิบก็ โอ้จามีครับสามสิบก็ใหญ่เหมือนกันนะครับตัวนี้
ใหญ่ๆครับสูงใหญ่โอ้โหยาวเลยทีเดียว
ใช่
ทางฝั่งเบอร์สี่ครับผู้ตีเสมอให้กับโรงเรียนประชารัฐ เราให้กลับคืนมาในตรงกลางเบอร์สิบหักขึ้นไปจังหวะนี้บังบอลโดยสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดนี่ก็แข็งแกร่งพอเหมือนกันมาที่สิบสี่ สี่นี่ทรงเหมือน ฟันได
ใช่ครับโอ้
แล้วเบอร์แปดเบอร์แปดจะมุดนะมุดไม่ได้ครับจังหวะนี้แล้วก็เสียบอล ออกไปเองครับเป็นทางฝั่งมหายันได้ทุ่ม
ใช่ครับ
มหายันทุ่มมาตรงกลางแต่ว่าเตะไม่ดีครับประชารัฐเก็บไปได้สามสิบเจ็ดกับแปดยังงัดกันอยู่บอลทะลักออกไม่ออกครับไม่ออกเป็นประชารัฐเก็บมาเล่นแต่มหายันก็เอาคืนโดยเร็วครับมายังเบียดเบียดยังแย่งกันอยู่มหายันงัดกลับคืนมา
อ้าว
งัดกลับคืนมาพากันไปตัดมาตรงกลางก็ติด
ยังติดไปอยู่ที่เบอร์สี่ปลายแล้วปลายปลายแล้วลูกนี้โอ้ยติดติดขัดขัดครับลูกนี้
ที่ยกจังหวะนี้ก็ ยังไงเก็บเล่นได้ไหมปล่อยออกข้างไปครับ ไม่ ครับดูเหมือน ประชารัฐเมื่อได้ลูกตีเสมอเอาแล้วมาดูจังหวะนี้ก่อนครับแล้วก็แต่ว่าไม่ฟาวครับให้มาเป็นสิบเอ็ด
อ้าว อ้าว แล้วก็ไม่ฟาว
สิบเอ็ดขึ้นมา ให้ขนานเส้นขึ้นมาครับตัดออกข้างไปเลย แต่จะ กลับมาดูน้องๆกันครับ
แจ๊บดูครับผู้เล่นบาดเจ็บ
กลับมาดูน้องๆกันครับ
รายงานผู้เล่นเปลี่ยนตัวทีมประชารัฐพัฒนาการ ผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดออกหมายเลขสิบสาม